สวัสดีค่ะ พบกับ ladiitarntarot นะคะ วันนี้ตันก็มาทำ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า ลักษณะเนื้อคู่ของคุณเนี่ย เป็นยังไงตันจะบอกลักษณะแบบ physical ทางร่างกาย แล้วก็ลักษณะนิสัย ใจคออะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีแบบเดือนเดือนเกิดอะไรแบบนี้ค่ะ จากอันนี้ตันเขียนเอง แล้วก็จะใช้ โอ้ย จะใช้ไพ่สำรับนี้ในการแบบมาทำนายบอกลักษณะนิสัยนะคะ ก็คือไพ่ของ Game of Thrones หน้าตาเป็นแบบนี้ มี 4 กองให้เลือกค่ะ เริ่มจากกองนี้นะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 แล้วก็กองที่ 4 หยุดเวลาดูแล้วก็เลือกกันเอาเองนะคะ เดี๋ยวตอนไปเริ่มกันกองที่ 1 ก่อน กองที่ 1 หรือว่าคนที่เลือกไพ่ใบนี้ Eight of Cups นะคะ เรามาดูกันก่อนว่าคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณเนี่ย เขาเกิดใน ราศีไหน เกิดเดือนอะไร คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณเนี่ย เกิดในเดือน มกรา กุมภา แล้วก็สิงหา อยู่ใน 3 เดือนนี้นะคะ มกรา กุมภา สิงหา อาจจะเป็นเดือนเกิดของคุณหรือเขาก็ได้นะ เอาจริงๆ มันสลับกันได้ค่ะ เสร็จปุ๊บ มาดูซิว่าลักษณะนิสัยของเขาเนี่ย จะ เป็นยังไง แต่มองว่า คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณเนี่ย เขาจะมี ลักษณะที่เป็นคน ร่างสูง เป็นคนที่ ใหญ่กว่ามาตรฐาน หมายถึงว่า ร่างกาย อย่างตันใช่ไหม น้ำหนัก 36 สูง 148 อย่างเงี้ย คือเป็นคนตัวเล็กมากๆ แต่คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณเนี่ยอาจจะสูงแบบ เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่สูงมาก ร่างใหญ่มาก ให้นึกถึงร่างของ ฝรั่ง มันจะใหญ่แบบนั้นเลย มีโอกาสที่จะเป็นคนต่างชาติ มีโอกาสเป็นต่างชาติได้ แต่ตอนมองว่าเขาเป็นคน ส่วนมากแล้วน่าจะเป็นคนไทย ที่ตัวใหญ่เฉยๆ ลักษณะนิสัยของเขาเนี่ย คือเขาเป็นคนที่รักใครรักจริง มีใจเท่าไหร่ให้ ทุ่มให้ เป็นคนที่อ่อนโยนมากๆ physical อย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่ผิวขาว เป็นคนที่อ่อนโยนมากๆ ในอดีตเขาเคยเจ็บปวดกับเรื่องของความรักมามากๆ เคยแบบถึงขั้นที่คบกันแล้ว ถึงขั้นแบบจะแต่งงาน แล้วอยู่ๆเขาก็โดนหักอก อยู่ๆเขาโดนหักหลัง เพราะความใจดีของเขา เพราะความที่เขาเป็นคนดีเกินไปอะไรแบบนี้ค่ะ มันเลยทำให้ในปัจจุบันหรือว่าในตอนที่เขาเจอกับคุณเนี่ย เขาเลยไม่ค่อยกล้าให้ใจมาก เขาจะลังเลมากๆ ว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นยังไง คือเขาไม่กล้าที่จะให้ใจแบบว่า ถ้ารักคุณไปแล้วหมดทั้งหัวใจอย่างเงี้ย มันจะทำให้เขาเจ็บอีกรอบไหม เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเมื่อเจอกันแล้ว มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ได้เร่งรีบเร่งร้อน เริ่มแบบนับหนึ่งกันใหม่ เรียนรู้กันใหม่ อะไรแบบนี้ค่ะ คือใช้เวลานานมากกับคนคนนี้ อีกอย่างหนึ่งที่เรามองเห็นนะ เขาเป็นคนที่ เก็บตัวเก่ง ไม่ค่อยชอบเจอ ไม่ค่อยชอบสังสรรค์แล้วกัน ไม่ค่อยชอบเจอกับผู้คนอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ค่อยเที่ยว เป็นคนที่แบบชอบอยู่กับที่ โอเค ไปต่อกับคนที่เลือกกองที่2 หรือว่าคนที่เลือก Eight of Swords นะคะว่า เนื้อคู่ของคุณเนี่ย เกิดเดือนอะไร อาจจะเป็นของคุณหรือว่าของเขาก็ได้นะ แน่ เนื้อคู่ของคุณ หรือว่าเกี่ยวกับคุณเนี่ย มันจะมีเดือนมีนา สิงหา แล้วก็มกรา มกรา มีนา สิงหา 3 เดือนนี้ค่ะ ไปดูกันซิว่าลักษณะ ทางร่างกายแล้วก็ลักษณะนิสัยของเขาเนี่ยเป็นคนยังไง เด้งออกมาแล้วหนึ่ง อุ๊ย อันนี้แอบสังเกต อันนี้แอบว้าวนิดนึงตรงที่ว่า ตอนอะใช้อันนี้ใช่ไหม Eight of Cups Eight of Swords ก็คือเมื่อกี้เนี้ยกองที่แล้ว มันก็จะมี Eight of Cups ขึ้นมาเหมือนกัน อันนี้ก็มี Eight of Swords ขึ้นมาเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญหรือว่าเพราะแบบ อะไรอะ คือว้าวมากตรงนี้ โอเค ลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะคะ ที่เลือกกองที่2เนี่ย ตนมองว่าเขาเป็นคนที่ คุณรู้จักอยู่แล้ว เป็นคนที่คุณคุ้นเคยอยู่ในชีวิต หรือถ้าไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย แล้วมาคุยกันได้มีโอกาสมาทำความรู้จักกัน คุณกับเขาจะรู้สึกว่าเหมือนรู้จักกันมานานมาก เหมือนแบบไม่ต้องทำความคุ้นเคยอะไรกันใหม่เลยแบบ มันมีความสนิทใจอยู่ในนั้น กล้าที่จะพูดคุย กล้าที่จะ บอกเขาในทุกๆเรื่องอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันสามารถสนิทใจกันได้เร็วมาก แต่ถ้าเป็นคนที่แบบ อีกในกรณีนึงตอนมองว่าแบบเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว แล้วกลับมาเจอกันอีกรอบนึง อาจจะเป็น เพื่อนเก่า คนรักเก่า เพื่อนที่ทำงานเก่า เพื่อนที่โรงเรียนเก่าที่แบบไม่ได้เจอกันมาเป็นเวลานานมาก แล้ววนกลับมา ลักษณะนิสัยของเขาเนี่ย ตอนมองว่าเขาเป็นคนที่เด็ดขาดมาก เป็นคนที่กล้าตัดสินใจมีความเป็นผู้นำสูง อาจจะเป็นต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนาได้ จะเจอกันผ่านทางการไปเที่ยวในที่ที่มีน้ำ อาจจะเป็นแม่น้ำ บนสะพาน <chuckles> อาจจะเดินเที่ยวบนสะพานต่างประเทศแล้วเจอกันอะไรแบบนี้ คือมีความเป็นไปได้ ทะเล เขื่อน มีความเป็นไปได้ทั้งหมดเลย ลักษณะนิสัยของเขาเป็นคนที่เด็ดขาดใช่ไหม แต่ว่าลักษณะทาง physical ร่างกายของเขาเนี่ย จะเป็นคนที่ ตัวไม่ได้ใหญ่มาก หมายถึงว่าอาจจะเป็นคนในลักษณะของตัวเล็ก ถ้าเป็นผู้ชายก็สูง 170 หนักไม่เยอะ ตัวเล็ก แต่ไม่อ้วนนะคะ เป็นคนที่แบบหุ่นดี แต่เขาแค่สูงน้อยเฉยๆ เป็นคนที่เด็ดขาดกล้าตัดสินใจแล้วก็ ทำอะไรแบบ ยุติธรรมมากๆ แล้วถ้าคุณได้อยู่ใกล้เขาหรือว่า ได้มาเจอกันแล้วจริงๆเนี่ย เขาจะเป็นคนที่อบอุ่นมาก ทำให้คุณรู้สึกว่าพออยู่ใกล้เขาแล้วอ่ะ เขาจะมีพลังบวก ทำให้คุณมีความสุขมากๆ ใจฟูค่ะคนนี้ ประมาณนี้ น่าจะช่วยให้คุณมองภาพออก <laughs> ไปต่อคนที่เลือกกองที่ 3 หรือว่าเลือก Eight of Pentacles มาต่อคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ อุ้ย ใจเย็นๆเด้อ อุ้ย ทุกคน เป็นอีกแล้ว เห็นไหม คือตันว้าวตรงที่ว่า กองที่1 Eight of Cups ก็มี Eight of Cups โผล่ขึ้นมากองที่2 Eight of Swords ก็คือมี Eight of Swords ขึ้นมา กองที่3 Eight of Coins ก็คือมี Eight of Coins โผล่ขึ้นมาอีกแล้ว ลักษณะเนื้อคู่ของคนที่เลือกกองที่3นะคะ หรือว่า Eight of Coins เนี่ย จะเป็นคนที่ แต่มองว่าเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่า คุณ น้อยกว่าคุณแบบกริบกริบเลยอะกรุบกริบ กินเด็กเป็นอมตะอะไรแบบนี้คือได้เลย ลักษณะนิสัยของเขาเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ หุนหันพลันแล่นแล้วกัน มีความใจร้อนสูง เวลาพูดหรือว่าทำอะไรเนี่ย เขาจะมีความแบบ ขี้ประชดประชันเยอะมากๆ เขามีความแบบ ขี้ประชันทำขี้ประชันอะไรนะขี้ประชดทำอะไรชอบแบบประชดประชัน แล้วก็ มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเป็นคนต่างชาติ หรือว่าเป็นคนเก่าๆที่วนกลับเข้ามาในชีวิตอีกรอบหนึ่ง คือ เขาเป็นคนที่แบบว่าชอบ พูดหรือว่าลักษณะของเขาเนี่ยเป็นคน ประมาณว่าเหมือนจะมีความรู้ เหมือนจะเชื่อถือได้ แต่จริงๆแล้วแบบพูดไปเรื่อย <chuckles> ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าสามารถเชื่อถือได้อะไรขนาดนั้น <chuckles> แต่ว่าตอนรู้สึกว่าคนแบบนี้ก็โอเคนะ อยู่ด้วยแล้วทำให้แบบชีวิตมีสีสัน ในบางครั้งเนี่ยเขาก็จะแบบ เงียบ เงียบคือไม่อยากพูดไม่อยากคุยก็จะหายไปเฉยๆมีความแบบเป็นตัวเองสูงมีโลกส่วนตัวสูง ลักษณะร่างกายทาง physical ของเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ ตัวใหญ่แบบไม่ได้ตัวใหญ่หมายถึงว่า เป็นคนที่ พอดีกับคุณถ้าสมมุติว่าคุณเป็นผู้หญิง ที่มาถามหาเนื้อคู่ของคุณอย่างเงี้ย แล้วผู้ชายคนนั้นจะลักษณะประมาณไหน ก็บอกได้เลยว่า ตรงสเปค คือคุณชอบแบบไหนก็จะแบบนั้นเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะสามารถนึกได้สามารถแบบ ฝันถึงได้เป็นแบบนั้นเลยจริงๆ ตันว่าเขาต้องเป็นคนเก่าๆในชีวิตคุณจริงๆอะที่แบบเคยเดินออกจากกันแล้วเคยเลิกคุยเคยแบบไม่อยากคุยด้วยกันแล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่ง เป็น การกลับมาคุยกันอีกรอบหนึ่งของคุณกับเขาอาจจะเป็นคุณที่เข้าไปหาเขาก่อนเข้าไปขอโอกาสหรือว่าเข้าไปง้อเขาก่อนอะไรแบบเนี้ย จากหน้าไพ่ก็คือเหมือนเขาจะให้โอกาสคุณ ถ้ากำลังคิดหรือว่าตัดสินใจว่าอยากจะไปง้อใครสักคนหนึ่ง แล้วเขาดูแบบไม่เคลื่อนไหวอะไรเลยนิ่งๆเฉยๆก็ลองขอโอกาสดูค่ะไม่ต้องรอให้เขาแบบ กลับมาเอง <chuckles> มันอาจจะดูยากนิดนึง มาดูคนที่เลือก กองนี้นะคะว่า คุณกับเขาเนี่ยเกิดเดือนอะไร เฮ้ย เมื่อกี้อะ เดี๋ยวนะคนที่เลือกกองที่3เลือกกองนี้ใช่ไหมแต่ลืมดูว่า คนที่คุณแบบคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณอะคือเกิดเดือนอะไร เมื่อกี้ก็คือดุ ลูกที่เป็นกระต่าย ก็เลยลืมเปิดดูขอโทษนะคะ คุณหรือว่าเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เกิดในเดือนมีนาเมษาหรือว่ากันยาค่ะ โอเคกองที่3 Mission Complete นะคะไปต่อกับคนที่เลือกกองที่4ค่ะว่าคุณหรือว่าเขาคนที่คุณมาถามถึงเนื้อคู่ของคุณเนี่ยเขาเกิดเดือนอะไร December November July กรกฎาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคมค่ะ กรกฎาพฤศจิกาธันวาคม เรามาดูกันว่า ลักษณะเนื้อคู่ของคุณทั้งร่างกายและ physical เนี่ย จะเป็นยังไง มันเด้งออกมาแล้ว แต่มองว่าเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วในชีวิต ไม่ได้เป็นคนเก่า แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนของคุณ เป็นเพื่อนของเพื่อน มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะ อายุแบบ น้อยกว่า หรือว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่า แต่มีวุฒิภาวะสูงอายุ อะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เป็นคนที่อายุเยอะกว่า แต่ว่ามีวุฒิภาวะ ต่ำกว่าคุณ หรือว่ามีความเป็นเด็กสูงมากๆ หรือว่าเป็นคนที่อายุน้อยกว่า แต่วุฒิภาวะของเขาอะ สูง จะมีความแบบเป็นผู้ชายหุ่นหมีนิดๆ หุ่นท้วมๆ ชอบงานปาร์ตี้ ชอบสังสรรค์ คุณกับเขาอาจจะทะเลาะกันก่อน แบบว่าไม่ค่อยพูดลงรอยกันสักเท่าไหร่ คุณอาจจะรู้สึกว่า โอ๊ย ฉันไม่ชอบเลยคนประมาณเนี้ย ไม่ชอบคนแบบนี้เลย ทำไมต้องแบบชวนทะเลาะอยู่เรื่อยเลย อะไรแบบเนี้ยค่ะ คือให้รู้ไว้ว่าแบบคนเนี้ยคือ ยังไงดีล่ะ เขาชอบ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะแสดงออกยังไง ก็เลยแสดงออกด้วยการแบบแหย่ แกล้งเล่น ชวนทะเลาะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ เป็นผู้ชายหุ่นหมี ตัวสูงกว่า แต่มองว่าสถานะทางสังคมของเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้รวยมาก แต่ว่าเขาจะเก็บเงินเก่ง จะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ เป็นคน อยู่ใกล้ๆคุณไม่ใช่คนที่ต่างชาติต่างศาสนาอะไร คือเป็นคนที่แบบอยู่ประเทศเดียวกัน อยู่ในแบบแวดวงสังคมเดียวกัน เป็นคนใกล้ๆกันจริงๆค่ะ ประมาณนี้ จบไปแล้วกับทั้ง4กองหวังว่าจะถูกใจนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ